สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ Jarem Clinic ของเรานะคะ มีเครื่องเลเซอร์ตัวใหม่ที่เรียกว่า Thermatight Thermatight ก็คือเครื่องเลเซอร์ที่ใช้คลื่นวิทยุความถี่สูง โดยการทำให้เกิดความร้อนใต้ผิวหนังเรา โดยปกติแล้วค่ะ เมื่อเราโตขึ้น ผิวเราก็จะโดนแสงแดด แสงแดดจะมีการกระตุ้นให้ร่างกายเราผลิตคอลลาเจนที่เสียเพิ่มมากขึ้น เมื่อระยะเวลาผ่านไปผิวที่เคยแข็งแรงของเราก็จะมีความหย่อนคล้อยผิวบางลง ซึ่งเราจะเห็นได้ในคนที่สูงอายุขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้หน้าเราดูเด็กเนี่ยเครื่องเลเซอร์ตัวนี้จะไปช่วยทำให้ขจัดคอลลาเจนที่เสียไป แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ทำให้ผิวเราดูฟูขึ้น ดูกระชับขึ้นสำหรับ Thermatight นะคะ เหมาะกับทุกๆวัยเลยค่ะ อย่างเช่นในคนที่อายุน้อยเนี่ยก็จะเป็นการ maintain ผิวเพื่อให้ผิวเราดูมีสุขภาพดี หรือว่าในคนที่อายุเยอะแล้วผิวเริ่มบางลง เริ่มมีปัญหาริ้วรอยเนี่ยตัว Thermatight เนี่ยก็จะทำให้ผิวเราดูกระชับขึ้น ดูฟูขึ้นทำให้หน้าเราดูเด็กลง ส่วนการทำ Thermatight นะคะ นอกจากตัวเครื่องเนี่ยทำได้ที่บริเวณใบหน้าแล้ว ที่ลำตัวก็ยังทำได้เช่นกันค่ะ ด้วยตัวเครื่องสามารถกำจัดเซลลูไลท์บริเวณต่างๆ ในร่างกายของเราได้ อย่างเช่นต้นแขนต้นขา หรือบริเวณหน้าท้องในคุณแม่หลังคลอดนะคะ เครื่องตัวนี้ก็จะสามารถกำจัดความหย่อนคล้อยตัวนั้นได้ โดยการกระชับผิวและกำจัดเซลลูไลท์ได้เช่นกันค่ะสำหรับข้อดีของเลเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องพักฟื้นเลย เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาที่ Jarem Clinic ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ